สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีนะครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยในเรื่องกิจกรรมดีๆนะครับของคณะกรรมการการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภาซึ่งเราจะได้รู้ว่าที่มีที่มาที่ไปยังไงและมีวัตถุประสงค์เนี่ยในการจัดกิจกรรมยังไงนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่าน พีระศักดิ์ พอจิตสมาชิกวุฒิสภาและประธานกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภาสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมท่านครับในการคณะกรรมการของท่านเนี่ยก็คือในเรื่องเป็นกิจกรรมเนี่ยเกี่ยวกับประโยชน์สาธารณประโยชน์แล้วก็มีนันทนาการด้วยของวุฒิ
ครับ
มันมีในคณะตรงนี้มีที่มาที่ไปยังไงครับท่านครับ
คือปกติงานในสภาเนี่ยถ้าไม่ว่าผู้แทนหรือสวเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะ เป็นรูปของคณะกรรมาธิการสามัญ
ครับ
นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีช่องว่างอยู่ ที่ว่ากรณีที่มัน เกิดเหตุเกิดภัยฉุกเฉินภัยบางทีมันเกี่ยวกับ ทรัพยากรธรรมชาติบางทีเกี่ยวกับเรื่อง น้ำบางทีเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆ ซึ่งมันหลายบทบาทของกรรมาธิการ
ครับ
ทางท่านประธานวุฒิสภาท่านก็เลย เห็นว่า วุฒิสภาน่าจะมีคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมา
โอ้ครับ
เพื่อเหมือนกับเป็นหน่วยที่ชาร์จ หน่วยที่จะเคลื่อนไหวลงในพื้นที่กรณีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเนี่ย
อืม
จะได้ไปให้ได้ไวๆ ท่านก็มอบหมายให้ผมเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้นะครับ
ครับ โอ้เหมือนกับเป็น แขนขาของท่านประธานด้วย
ใช่ครับ
ในการที่จะลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
โอ้อย่างเงี้ยผมต้องถามท่านละฮะแล้วอย่างนี้เนี่ยพอคณะท่านเนี่ยวัตถุประสงค์ของคณะท่านยังไงครับ
ก็เราต้องการให้ วุฒิสภาเนี่ย มีส่วนเชื่อมโยงใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนในมิติอื่นๆด้วย
ครับ
ไม่ใช่มิติทางด้านกฎหมาย หรือมิติทางด้านกรรมาธิการอย่างเดียว
ครับ
นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็อยากจะให้ทางวุฒิสภากับ คนในวงงานเนี่ย มีจิตสาธารณะ
อืม
เพื่อที่จะ สร้างจิตสาธารณะไม่ว่าร่วมกับชุมชนข้างเคียงที่เรา เป็นที่ทำการอยู่ หรือเด็กหรือเยาวชนที่ทำกิจกรรมอะไรทั้งหลาย ที่เราเห็นว่าเราควรจะลงไปเชื่อมโยงกับเขาเราจะ
อืม
นี่คือวัตถุประสงค์หลักๆ
เห็นบอกว่าก็คือเพื่อให้เกิดสังคมที่น่าอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็ประชาชนเนี่ยก็คือมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ก็มีสังคมไทยคือมีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันประสบภัยพิบัติอะไรก็มีคนช่วยเหลืออะไรกันไปให้กำลังใจกัน
ครับ ครับ
อะไรอย่างนี้นะครับ
อืมครับผมอย่างนี้แล้วเห็นบอกว่ามีแนวทางปฏิบัติเนี่ยที่มีหน้าที่2ลักษณะนี่ของเป็นยังไงครับท่านครับ
ครับผม ก็ อย่างแรกก็เป็นเรื่องของกรณี ภัยฉุกเฉิน ใช่ไหมครับ
ครับผม
ภัยฉุกเฉินเช่น ฝนแล้ง
ครับ
นะฮะน้ำท่วม
ครับ
หรือกรณีเหตุการณ์ที่ มันกระทันหันขึ้นมาอย่างกรณีที่มีเหตุการณ์ยิงที่โคราช
ครับอืม
อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
หรือกรณีเรื่องโควิดมันก็เป็นเรื่องเฉพาะหน้า
ครับ
ในขณะนั้นใช่ไหมครับเราก็เอาเนี่ยเป็นภารกิจในคณะกรรมการของเรานะครับผม
อืมครับ อืม ครับผม ทราบว่าอีกภารกิจหนึ่งก็คือการเสริมสร้างสัมพันธ์อันดีเนี่ยระหว่างสมาชิกวุฒิสภา
ครับ
และบุคลากรเนี่ยของสำนักงาน เลขาธิการวุฒิสภาและบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องไงครับท่านครับ
ก็ ปกติเนาะว่าการทำงานด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องมีการผ่อนคลาย
ครับ
มีการรีแลกซ์ที่แบบ มาทำความเข้าอกเข้าใจกันหลังจากที่ทำงานมาแล้วระยะหนึ่ง
อืม
และขณะเดียวกันการทำงานของเราเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับบุคคลต่างๆด้วยเช่นสื่อมวลชน
ครับอืม
นะครับ หรือไอ้ชุมชนข้างเคียงของเรา
ครับ
อย่างตอนนี้เราไปอยู่ที่เกียรติกายก็มีวัดมีค่ายทหารมีโรงเรียนอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะพยายามสร้างความสัมพันธ์เช่นไปพัฒนาไปทำความสะอาดเป็นเรื่องจิตอาสาเราก็มีคณะกรรมการจิตอาสาอีกชุดหนึ่งแต่เราจะเน้นการนันทนาการ
อ๋อมีชุมชน ครับผม ครับ ครับอืม
เล่นกีฬากันนะครับกีฬาที่มันเหมาะกับอายุเหมาะกับสภาพอะไรนี่นะ
ครับผม อ๋ออีกรูปแบบก็คือเหมือนดังดึงผู้ที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ที่มีในหลายๆมิติ
ใช่
มาทำกิจกรรมร่วมกันถ้าเกิดสมัยนี้ก็คือเหมือนละลายพฤติกรรม นะฮะแต่ว่าก็คือเหมือนกับว่าทำให้เกิดความเข้าใจกันมีกิจกรรมร่วมกันมันก็คือเกิดความเข้าใจกันการทำงานกับสารกันหรืออะไรพวกนี้มันก็จะง่ายขึ้น
<laughs> ครับ ทั้งข้างในกับข้างนอกใช่ไหมครับกับสื่อที่เขาก็ส่วนใหญ่ก็คลุกคลีกันอยู่แล้วแต่เราก็มีกิจกรรมที่มันทำให้แบบ
ครับ อืม
สนิทสนมกันมากขึ้นนะครับเพื่อจะได้สื่อสารกัน
ครับผม อืม
ตอนนี้กำลังมีแนวคิดว่าอาจจะประสานกับสถานทูตต่างๆมาพบปะกันแล้วเล่นกีฬากัน
ครับ โอ้เป็นสิ่งที่ดีเพราะกีฬานี่นอกจากจะให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีแล้วเนี่ยยังเสริมสร้างสุขภาพเป็นการป้องกันดีกว่ารักษาอีก
ครับผม ใช่ครับ
ครับผมท่านครับและจากที่ทราบเนี่ย ในที่ผ่านมาเนี่ย ถึงแม้ภาระ ทราบว่าคณะกรรมการเนี่ยก็คือมีท่านประธานมอบหมายเนี่ยมีระยะเวลา
ครับ
ช่วงเป็นช่วงยังไงครับท่าน
คือ คล้ายๆเป็น เป็นวิธีปฏิบัตินะครับเพราะว่าเขาก็
ครับ
ตั้งคณะกรรมการก็ครั้งละ6 เดือน อะไรเพื่อที่ได้บริหารงบประมาณ
อื ม
ฝ่ายเลขาเขาจะได้บริหารงบประมาณ
ครับ
ให้สอดคล้องกับระยะเวลานั้นก่อน
อืมจะ
แต่ว่า โดยทางปฏิบัติเราก็ ถ้าเรามีกิจกรรมที่เราวางแผนไว้ล่วงหน้า ก็ต่อกันไปเรื่อยๆ
มันคือจะได้จัดสรรคนเนี่ยหรือข้าราชการหรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องจะได้วางแผนมาร่วมมือมาประสานกันได้ถูกต้อง
ครับในเรื่องของงบประมาณ
ครับผม
ครับผม
ท่านครับแล้วโอ้โฮอย่างงี้จากที่ทราบมาถึงแม้เป็นช่วงเวลาที่ท่านอยู่เนี่ยแล้วเป็นช่วงๆเนี่ยแต่กิจกรรมเนี่ยที่ทำมาเนี่ยก็หลากหลายมาก
ใช่ครับเพราะว่า
นะครับ ทราบว่ามีอยู่แบ่งจริงๆเนี่ยแบ่งเป็น4ด้าน นะครับในแต่ละด้านเนี่ยก็มีลงพื้นที่เนี่ยอยากให้ท่านมีโอกาสเนี่ยได้เล่าให้ที่พี่น้องประชาชนได้ทราบหน่อยครับว่าใน4ด้านเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยของคณะของท่านเนี่ยได้ทำอะไรบ้างครับ
คือ เช่น เยอะมากครับ
ครับผมอย่างเห็นบอกว่าด้านที่1เนี่ยในการช่วยเหลือประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนอันเนื่องมาจากสถานการณ์เร่งด่วนหรือเหตุฉุกเฉินหรือวิกฤตต่างๆ
ก็อย่างที่เรียนไว้ตอนต้นรายการนะครับก็ กรณีไอ้เรื่องน้ำท่วมเนี่ยเราทำเยอะมากนะครับ เริ่มต้นจากที่ภาคเหนือก็ น้ำป่าไหลหลากนะครับ
ครับ
เราก็หาข้อมูลจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย
อืม
ว่า มี จำนวนมากน้อยขนาดไหนทางจังหวัดดูแลยังไงบ้างเราก็จะไม่ให้ซ้ำซ้อน
ครับ
แล้วเราก็ ขอข้อมูลจากจังหวัดแต่จะไม่ให้เป็นภาระจังหวัดนะครับเราลงไปเราก็ไป
ครับ
มอบ ถุงยังชีพบ้างบางทีก็เป็นไอ้เวชภัณฑ์ยาที่จะต้องใช้หลังจากน้ำท่วม
อืม ครับผม
ยากันยุงบ้างไอ้ แก้แพ้อะไรบ้างอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ลงไปให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนว่าสวมีความห่วงใยพี่น้องประชาชน
อืม
เริ่มต้นที่น้ำท่วมก็ส่วนใหญ่ก็ภาคเหนือก่อนนะครับ
ครับผม
เราก็ไปที่น่านไปที่แพร่ไปที่อุตรดิตถ์ไปที่สุโขทัยไปที่พิจิตร
ครับผม
หลังจากนั้นก็มาทาง ภาคอีสานบ้าง
อืม ครับอืม
เราก็เลือกไปลงพื้นที่ที่ โคราชนะขออนุญาตพูดสั้นๆอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่ง
ครับ ครับ
นั้นเราลงไปในขณะที่เขากำลังน้ำมันยังไม่ลดเลยนะเข้าไปที่ต้องนั่งรถทหารที่สูงๆนะครับ
ครับ ครับ
เข้าไป
อืม
แต่ผมดีใจมากเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนมา ขอบคุณและเขาบอกว่ายังไม่เคยมีสวชุดไหน
อันนี้เหมือนกับคนกำลัง
ลงไปพื้นที่เลย
เสียขวัญอยู่
ครับ
ท่านก็เหมือนกับให้ทีมเนี่ยลงมาเนี่ยสร้างขวัญและกำลังใจเหมือน
ว่ามีคนห่วงใยอยู่
มีคนห่วงใยอยู่
ครับ แล้วถ้ามันเกินกำลังที่จังหวัดจะดูแล
อืม
เราก็จะมาประสานทางหน่วยงานที่เหนือกว่าจังหวัดให้
ครับผม
หรือบางทีก็มาแจ้งให้สภาขอรับบริจาคเงินไปลงไปช่วยเพิ่ม
อืม
หรือบางที จังหวัดติดขัดเรื่องอะไรเราก็จะประสานให้กับทางจังหวัดนี่คือประโยชน์ในการลงพื้นที่
อืม โดยเป็นคณะเฉพาะที่ท่านประธานสภาเห็นก็เลยมอบเนี่ยเป็นถือว่าเป็นหน่วยแบตลงพื้นที่ทันที
ครับ เพราะก็ตอนนั้นผมเป็นรองประธาน สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ครับ
ได้ทำโครงการสนช.พบประชาชนก็เลย
โอ้
มี ทักษะมีอะไรเรื่องการลงพื้นที่ข้อมูลในพื้นที่เยอะครับ
ครับผม ถือว่าได้มอบหมายให้ถูกภารกิจ <laughs> อย่างนี้เนี่ยอย่างภารกิจเนี่ยที่ช่วยเหลือในเสริมสร้างในขวัญกำลังใจโอ้โหมีทั้งน้ำลดแล้วก็น้ำท่วมคืออันไหนเนี่ยเรื่องยิ่งประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศชาวเกษตรกรมันมีเรื่องเกี่ยวพวกน้ำตลอดท่านก็ช่วยเหลืออีกอันหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าเป็นในเรื่องเกี่ยวภาระในเรื่องบรรเทาความเดือดร้อนที่เร่งด่วนเนี่ยอันหนึ่งเนี่ยที่คนในพื้นที่เนี่ยกล่าวมากเลยว่าคณะท่านเนี่ยลงพื้นที่เนี่ยช่วยในเรื่องเยียวยาจิตใจในเรื่องเกี่ยวกับที่โคราชเนี่ยเรื่องผู้เสียชีวิตเนี่ย
ครับ ครับ
มันทำโอ้โหถือว่าลงไปรวดเร็วมากเลย
ก็ตอนนั้นก็ต้องถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ คนไทยไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่มันพอเกิดขึ้นแล้วเราก็ทราบดีว่าถ้าเป็นทางกฎหมายเนี่ย
ครับผม
ยังไงผู้กระทำผิดเนี่ยซึ่งเขาก็เสียชีวิตแล้วเนี่ยแล้วเขาไม่มีทางที่จะ มาเยียวยาทางแพ่งให้กับผู้ที่ได้รับความเสียหายไม่ว่าจากชีวิตหรือร่างกายนะครับหรือทรัพย์สินได้
ครับ ครับ
ซึ่ง วุฒิสภาก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ จะต้อง ช่วยกันสนับสนุนให้ผู้ได้รับความเสียหายได้รับการเยียวยาเพิ่มเติมขึ้นมา
อืม
เราก็ขอรับบริจาคเงินจากวุฒิสภา ได้ไปล้านกว่าบาทนะครับ
โอ้
แล้วก็ผมก็เดินทางไปพร้อมกับคณะ ก็ไม่กวนทางจังหวัดเขาไม่ลงไปพื้นที่ไม่ไปดูความเสียหายเลยไปฟังทางจังหวัดเขาบรรยายสรุปแล้วก็ มอบเงินให้กับทางจังหวัดเขา
โอ้ก็รู้ว่าคืออันไหนที่ทางหน่วยราชการจังหวัดขาดแคลนตรงไหนท่านก็เสริมไปเลย
ซึ่งอันนี้ขอชื่นชมทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
นครราชสีมา
ครับ
กับคณะนะครับที่เขาบริหารจัดการได้ดีมาก
ครับ อืม
ในการเยียวยาผู้ได้รับความเสียหายรอบนั้นนะครับ
ทราบว่าครั้งนั้นเนี่ยโอ้โฮประชาชนที่เดือดร้อนนี่ก็ซาบซึ้งในคณะท่านที่เขาลงไปเยี่ยม
ก็
ทันทีเลย
เราก็คือส่วนหนึ่งเพราะว่ายอดเงินบริจาคก็
ครับผม
70-80 ล้านนะ
โอ้ครับ
รอบนั้นนะครับเยอะมากครับ
ครับ ครับผมท่านครับและอีกอันหนึ่งเนี่ยที่เป็นภารกิจที่ถือว่าเป็นสปอตไลต์เหมือนกันที่ ถือว่าในช่วงโควิด
ครับ
ซึ่งทุกคนเดือดร้อนทุกคนก็คือเหมือน หาในเรื่องหน้ากากหาในเรื่องเจลแอลกอฮอล์คณะท่านก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนท่านก็ยังลงพื้นที่แล้วช่วยเหลือโอ้โฮเห็นบอกมีภารกิจหลักเยอะแยะไปหมด
อันนี้ถือเป็นภารกิจหลักเลย
ที่ นะฮะในนี่ถือว่า
ของคณะกรรมการชุดนี้นะครับ
เร่งด่วนฉุกเฉินจริงๆ
ครับ
ท่านทำไงบ้างฮะอยากให้แบบมีโอกาสเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังนิดหนึ่งครับ
มันเป็นเรื่องใหม่เนาะเรื่องโควิดเนาะตอนนั้นเราก็ถูกล็อกดาวน์ถูกไม่ให้ทำอาชีพก็มีทั้งเรื่องปากท้อง
ครับผม ครับ
นะครับซึ่งเราก็ ไป ประสานกับชุมชนอย่างเช่นการเคหะบ้าง หรืออะไรที่เขามีชุมชนที่เขามีจัดระเบียบอะไรเขาอยู่ได้เนี่ย
อืม ครับ
ไปตั้งครัวครับ
โอ้
เลี้ยงอาหารแล้วก็มอบถุงยางชีพให้
อ๋อ
นะครับ
ที่บอกว่าที่ท่านไปที่เคหะชุมชนวัดไผ่ฟ้าและบ้านเอื้อทรรังสิตคลองเก้า
ครับ
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุม
ฮะ
โหตอนนั้นก็คือเหมือนกับถูกล็อก ไม่ให้ออกมา
ใช่
คนจะกินก็โหจะไปหาของกิน
ทำมาหากินก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
เราก็เลยหาข้อมูลจากการเคหะก็ชาร์จไปแล้วขณะเดียวกันเราก็ไปเพิ่มเติมว่ามอบหน้ากากให้ไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยตามชุมชนทั้งหลายนะครับ
ครับผม ท่านฮะและอีกที่ที่บอกว่าในเรื่อง ช่วยเหลือในเรื่องอาสาสมัครสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยอุตรดิตถ์เนี่ยในเรื่อง และอาสาสมัครเนี่ยจังหวัดตำบล ทุ่งใหญ่อสมจังหวัดพิจิตรนี่
ครับ ก็เป็นการให้กำลังใจ
อืม
เพราะว่าพอเขาทำงานมาล้าๆใช่ไหม
ครับ
อาสาสมัครถือว่าเป็นองค์กรที่สำคัญมากแหละตอนนั้นนะครับที่ช่วยกันสกัดโควิดเพราะฉะนั้นเราก็
ครับ
ไปให้กำลังใจเขาไปมอบอุปกรณ์การทำงานให้เขานะครับเช่น หน้ากากผ้าบ้างอะไรบ้างไอเจลแอลกอฮอล์บ้างอะไรให้เขาเพื่อให้เขา
อืม
จะได้ป้องกันตัวเองในการทำงาน
เพราะว่าเขา ช่วงนั้นถือว่าเป็นผู้เสียสละ
ครับ
ออกมาอดหลับอดนอนเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับการพื้นที่ในเรื่องลดพื้นที่ความเสี่ยงในแต่ละพื้นที่ลง
เป็นเรื่องการให้กำลังใจ
โอ้โหครับผมท่านมีอันหนึ่งเนี่ยท่านก็ยังมีมอบชุดเนี่ย
นะครับ
PPE นะครับหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์เนี่ยให้กับหน่วยปฏิบัติการเจ้าหน้าที่เนี่ยชายแดนจังหวัดเชียงรายจังหวัดตากและจังหวัดกา
ครับ
ญจนบุรีด้วย
อันนี้เป็นข้อมูลที่เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วเราประเทศเพื่อนบ้านเรา เขาเป็นกันแล้วใช่ไหมครับเป็นกันหนักด้วย
อืมครับ
แล้วก็ ช่องธรรมชาตินี่เยอะมากเราก็เลยไปให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์
ครับ
หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง
ครับ
โดยไปมอบเนี่ยครับชุด PPE เจลแอลกอฮอล์
อืม
หน้ากากอนามัยอะไรครับ
ครับ
ก็เราก็เน้นไปที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ครับ
อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ครับ
แล้วอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
ลงไปถึงที่ไปให้กำลังใจเขาแล้วมอบ
โอ้ชุดตอนนั้นนี่ก็รู้สึกว่าจะหาซื้อเยอะไม่ได้ด้วย
ครับ
โอ้โหยังท่านยังเหมือนยังหามาแบบแล้วก็เอามาแจกให้ด้วย
เรา คือพอทำไประยะหนึ่งพันธมิตรเราเยอะครับ
โอ้เหมือนคนมีจิตใจกุศลอยากจะมาร่วมทำบุญกับทางคณะท่านด้วยท่านครับและอีกอันหนึ่งเนี่ยที่ในเรื่องเกี่ยวช่วยเหลือเนี่ยในเรื่องโควิดเหมือนกันนะครับในเรื่องเกี่ยว
อย่างกรม ครับ <laughs>
มอบนักที่ครูคณะครูและนักเรียนเนี่ยที่ร่วมคลินิกสอนฟุตบอลนี่ยังไงครับท่านครับ
อ๋อประเด็นนี้คือ ทีม ชุดกรรมการของเราเนี่ย เน้นเรื่องของเยาวชนที่จะอยากให้เขาแบบรักชาติศาสนาสถาบันอะไรอย่างนี้นะครับ
อืมครับผม
แต่เราจะเอากีฬาเป็นตัวนำ
ครับ
เราก็เลย ถ้าเราไปลงพื้นที่ไหนเราก็จะจัดคลินิก
อืม
ฝึกสอนฟุตบอล
อ๋อ
จังหวัดหนึ่ง200-300 คนนะครับ
ครับ
นำโดยท่านสวอาจารย์หลังของเราท่านอาจารย์ชันวิทย์ผลชีวิน
ครับผม
ก็จะเอาอดีตนักฟุตบอลทีมชาติเนี่ย
โอ
ไป้ทีหนึ่ง5-6 คน เปิดสอนแท็กติก
โอ้อย่างนี้เด็กเด็กๆก็เป็นแฟนคลับกันกรี๊ดกร๊าดเห็นบอกโอ้โหนี่เด็กๆชอบมากเลย
ชั้นสูงอ่ะ นั่นเด็ก ครับ ครับ แล้วก็เราสอนระเบียบวินัยไปในตัว
ครับผม
ฝึกเสร็จ เข้าแถวเก็บขวดน้ำ
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็มอบอุปกรณ์กีฬาให้เขา
ครับ
มอบหน้ากากผ้าให้เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
ขณะเดียวกันเราก็มอบวุฒิบัตรเพื่อเขาจะได้ไปเป็นไอ้โปรไฟล์เขาในต่อไปนะครับเสร็จแล้วพวกผู้ใหญ่เราก็ถือโอกาส
โอ้ครับผม
เอาทีมฟุตบอลรักเมืองไทยเนี่ยไปแข่งกับทีม VIP ของแต่ละจังหวัดที่เราไป
โอ้ย <laughs> อันนี้ก็เหมือนก็เป็นปลุกไปนั่นเลยนะทำให้พื้นที่นี่มีความคึกคื้น
เรา มันก็เหมือนกับไปเจอพวกเก่าที่เคยเล่นฟุตบอลมาด้วยกันสมัยก่อน
ครับ
ตอนนี้คน50-60 อายุนะครับ
อืม
เล่นฟุตบอลกันได้อย่างสบายเลย
โอ้ฮะ
ก็ได้เฮฮากันได้เจอเพื่อนเก่าเจออะไร
เพราะว่ากีฬานี่คือยาวิเศษจริงๆนะครับท่านแล้วก็พอทำให้คนเราเนี่ยแข็งแรงมันก็เป็นการป้องกันแบบหนึ่ง
ครับ และขณะเดียวกันมันได้ข้อมูลข่าวสาร
ครับ โอ้ยังไงครับท่าน
ที่ได้ข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ในสิ่งที่พี่น้องประชาชนเขาอยากจะให้สว
อ๋อ
นำมาทำอะไรอะไรเนี่ย จากกีฬาเนี่ยครับ
อืม
ได้เยอะครับ
ครับผมดีครับท่านครับและอีกอันหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลต์อันหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือการประสานความร่วมมือเพื่อจัดกิจกรรมอันเป็นประโยชน์และแสดงความรับผิดชอบต่อชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมโดยเห็นบอกว่าประสานงานเนี่ยกับหน่วยงานอย่างเช่นมูลนิธิต่อต้านการทุจริต
อ๋อ
มูลนิธิจัดการเพื่อความมั่นคงมูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับ
นะครับของกรมคุ้มครองโรคกระทรวงสาธารณสุขนี่และเป็นไงครับ
คือคณะกรรมการชุดนี้ก็ได้รับเกียรติอย่างสูงมากนะครับจากท่านอาจารย์วิชามหาคุณ
โอ้ครับผม
ประธานมูลนิธิต่อต้านการทุจริต
ครับ
แล้วก็ท่านรองประธานมูลนิธิ จิตวิทยาความมั่นคงท่านพลเอกมรุตปโชตสิงห์กับท่านกนพพนักภักวิน
อืม ครับผม
นะครับท่านก็เห็นว่าของเรามีกิจกรรมลงพื้นที่ แล้วก็เชื่อมโยงกับเยาวชนเชื่อมโยงกับชุมชน
ครับ ครับ
ทางฝ่ายมูลนิธิ ต่อต้านการทุจริตเขาก็จะมีหมู่บ้านช่อสะอาด
ครับ
อยู่ทุก จังหวัด 76 จังหวัดที่เขามีทุกจังหวัด
ครับ
แล้วเขาก็มีกิจกรรมของเขาเราก็เลยมาบวกกันเลย
อืม
ก็ได้เป็นงานใหญ่เลยทีนี้ว่า ลงพื้นที่แต่ละจังหวัด จัดอบรมเยาวชนช่อสะอาด
อืม
นะครับ
มีสร้างเด็กด้วยปลูกเหมือนต้นกล้าด้วย
200-300 คน ใช่ให้ต่อต้านการทุจริตและขณะเดียวกันให้เข้าใจบทบาทหน้าที่ของพลเมืองไทย
อื
นะครับ
ม
เรามี พี่น้องประชาชนทาง ต่างจังหวัดมีปัญหาเรื่องฟัน
ครับอืม
หมอฟันนี่ต้องยอมรับว่าคิวหายากแพง
อ๋อต่างจังหวัดใช่ใช่ฮะกว่าที่จะโอ้โฮเดินทางมา
ใช่ไหมครับเราไป ทีเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากมูลนิธิทันตนวัฒน์
อ๋อ วันนี้ทันตอ๋อครับผม
นะครับ จัดแพทย์ ทันตแพทย์เนี่ย ไปตรวจแล้วก็ไปรักษาให้เลยนะครับ
ครับ
จังหวัดหนึ่งได้ประมาณ300คนที่เราได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มันเป็นปัญหาเรื่องฟัน
อืม ครับ
แล้วขณะเดียวกันก็ เอาพวกวิสาหกิจชุมชนสินค้าโอท็อปอะไรทั้งหลายเนี่ย มาจัดนิทรรศการ
อืมยังไงครับท่านครับ
ใน
ครับ
ไอ้ที่เรา ลงพื้นที่นะ
ครับ
แล้วเราก็มีคนที่มาทำฟันมีหมอ พยาบาลอะไรทั้งหลายก็สนับสนุนสินค้าของชุมชนไปในตัว
อืม อืม
คณะกรรมการเราทั้งหลายก็สนับสนุนสินค้าชุมชนไปในตัว
โอ้โฮถือว่าทำให้มันมีเศรษฐกิจชุมชนเกิดขึ้นด้วยท่านครับอีกที่อันหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าจะไม่พูดเนี่ยไม่ได้เลยถือว่าเป็นกิจกรรมอันหนึ่งเหมือนกันที่ต้องคุยถามท่านก็คือกิจกรรมการยกย่องเชิดชูชื่นชมและการให้กำลังใจ
ครับ
กับผู้ทำความดีต่อสังคมและประเทศชาติยังไงครับท่านครับ
ครับอันนี้ก็เป็นไอ แนวคิดของคณะกรรมการชุดนี้ว่า บางทีคนเขาทำความดีมากๆอย่างต่อเนื่องนะครับแต่เขาไม่อาจจะไม่มีชื่อเสียงไม่มีอะไรหรืออาจจะมีก็ได้
ครับ อืม
วุฒิสภาควรจะไปให้กำลังใจเขาเชิดชูเกียรติเขามอบประกาศนียบัตรให้
อืม
มอบโล่ให้นะครับไปให้กำลังใจเขาเช่น
ครับ
เคยได้ยินที่ นครปฐมไหมครับอิ่มจัง10 บาท
ครับอืม
นะครับเราก็ไปเยี่ยมไปอุดหนุนเขาแล้วก็ ไปให้กำลังใจเขา
ที่อาหารยังไง มาซื้อก็คือตัก10
ตักมาเลยครับ
บาทอย่างเดียว
คุณภาพดีด้วยแล้วก็ตักได้ด้วย
ครับ อืม
นักเรียนนักศึกษา ข้าราชการไปอุดหนุน
ครับ
คุณลุงนี่อย่าง สูงยิ่งเลยนะครับ
ครับอืมต้องชื่นชมในน้ำใจ
แล้วก็ ลุงดำนายกสมาคมคนไร้บ้านแห่งประเทศไทย
ครับ
อันนี้แกก็สามารถไปทำให้คนไร้บ้านเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจาก องค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ย จัดสถานที่ให้จัดเป็นสมาคมให้ ที่จะได้รับการช่วยเหลือได้ถูก ตามกฎหมาย
ครับผม
ลุงดำนี่แกเป็นคนเก็บของเก่า
อืม
แต่ก็ ขาเริ่มไม่ดี
ครับ
เราก็ไปเอาซาเล้งที่ติดเครื่องยนต์
อืม
ไปมอบให้แกเป็นกำลังใจให้แก
ครับ โอ้โฮครับผม
แกจะได้มีกำลังใจที่จะทำเสียสละต่อ
ดีครับท่าน ท่านครับอันหนึ่งเนี่ยที่นอกอันนี้คือในประเทศเห็นทราบว่าภารกิจเนี่ยอีกอันหนึ่งที่สำคัญเนี่ยของคณะท่านมีเนี่ยในเรื่องเกี่ยวความร่วมมือระหว่างประเทศอันเป็นเนี่ยกิจกรรมเนี่ยสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมด้วย
ครับ
ทราบว่าในช่วงยิ่งช่วงประเทศจีนเนี่ยที่มีประสบปัญหาโควิดเนี่ยทางคณะท่านเนี่ยในฐานะตัวแทนของประธานสภาเนี่ยก็มีดำเนินกิจกรรมเนี่ยช่วยเหลือกับ ต่างประเทศด้วย
โอ้ขอบคุณ พี่ดรเด่นมากเลย ใหญ่ทบทวนนะ
ครับผม
คือการทำอะไรบางอย่างเนี่ยแต่เราได้รับผลสืบเนื่องมา
ครับ
จากการที่เราตอนนั้นประเทศจีนประสบปัญหาเรื่องโควิด -19 นี่ก่อนเพื่อนใช่ไหมครับ
ครับ
วุฒิสภาก่อตั้งขึ้นมาใหม่ๆเลยคณะกรรมการชุดนี้นะครับ
ครับ
ก็เลย ขอเป็นตัวแทนของ วุฒิสภาไปให้กำลังใจ
ครับ
ทูตจีน
อืม
พร้อมกับเอาหน้ากากอนามัยนะไปมอบให้
ครับ
ทางทูตจีน
ครับ
ทูตจีนแกก็เปิดทำเนียบทูตเลยทั้งที่เป็นวันหยุดตอนนั้นนะเป็นวันหยุด
ครับ
แล้วก็ทางเอกอัครราชทูตก็ยังกลับมาประเทศไทยไม่ได้ท่านอุปทูตท่านเป็นคนต้อนรับท่านซาบซึ้งใจมาก
ครับ
ว่าฝ่ายนิติบัญญัติของเราเนี่ย ไปให้กำลังใจ
ไม่ทิ้งเพื่อน
ไปให้กำลังใจเขา
ไม่ทิ้งเพื่อนบ้านเรา
เราก็ไม่คิดว่าเราจะได้รับผลอะไรกลับมานะ
ยังไงครับท่าน ครับ
เขาซาบซึ้งใจมากและขอให้ทางท่านประธานวุฒิสภาเนี่ย ทำเป็น จดหมายเป็นลายลักษณ์อักษรที่เขาจะได้รายงานทางประเทศ
ครับ
ของเขา
ครับ
นะครับ พอหลังจากนั้นปรากฏว่าไทยก็กลับมา ประเทศจีนท่านจะเห็นประเทศจีนว่าค่อนข้างจะ สนับสนุนเราเยอะ
ครับครับช่วงที่เขาแบตเริ่มหายเริ่มฟื้นแล้ว
นะครับ เพราะเขามีประสบการณ์เนี่ยใช่ไหมครับ
ครับผม อืม
อย่าง อันดับแรกเลยผล ได้ผลต่อเนื่องเลยคือเราก็ไปบอกว่าแม่น้ำโขงเนี่ยผมได้รับข้อมูลจากพี่น้องที่จังหวัดเลยจังหวัดหนองคายอะไรว่าบางทีแม่น้ำโขงมันแห้งมากเกินไป มันทำให้กระทบระบบนิเวศ
ครับ
นอกจากเรื่องน้ำการเกษตรแล้วมันกระทบระบบนิเวศไปเยอะ
ครับ
ทางทูตจีนได้ให้ความกรุณา ให้ทางโฆษก ของสถานทูตจีนนะครับ เดินทางไปกับเราที่อำเภอเชียงคาน
ครับ
จังหวัดเลย ไปฟังบรรยายสรุปจากท่านผู้ว่า
อืม
แล้วก็เดินทางไปดูพื้นที่
ครับ
ทูตจีนเขาก็อธิบายฟังว่าต้นน้ำเนี่ยมียังไงบ้าง แต่ว่าส่วนหนึ่งมันต้องมาผ่านกลางน้ำคือที่ประเทศลาวแต่เขามาเห็นพื้นที่ละ
อืม อื ม ครับ
เขาจะเอาข้อมูลเนี่ยรายงานให้กับทางรัฐบาลเขา
โอ้ ถือว่าเป็นผลโดยที่ไม่คาดฝันเพราะว่าท่านทางนู้นก็มาช่วยเหลือกับในเรื่องเกี่ยวกับในเรื่องระบบน้ำชลประทานว่าจะทำยังไงเนี่ยวันหน้าเนี่ยคือน้ำของเราจากแม่น้ำโขงก็มาจากทางจีน
ใช่ครับ ครับ
ว่าจะทำยังไงเนี่ยให้วันหน้าเนี่ยอาจจะไม่เกิดภัยแล้งหรือน้ำท่วมก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ช่วยเหลือกันคือแลกเปลี่ยนข้อมูลกันล่าสุด
ข้อมูลกัน
สรุปแล้วคือได้น้ำเพิ่ม
ครับผม ท่านครับ
<laughs> แล้วก็
ในไทยเนี่ยผม ในกิจผมว่าในภารกิจเนี่ยของคณะกรรมการท่านเนี่ยผมว่ามีอะไรเนี่ยที่มันเป็นแบบ
<laughs> เยอะ
ได้ช่วยเหลืออยากให้ท่านเนี่ยได้กล่าวเนี่ยในภาระข้างหน้านะครับอันนี้คือแค่แบบ ข้างหน้าเนี่ยผมว่าของท่านเนี่ยยังมีแผนที่จะทำต่ออยากให้ท่านกล่าวฝากทิ้งท้ายในภารกิจ
ครับ
นะฮะที่จะเดินไปข้างหน้าของคณะกรรมการของท่านนะครับ
คือเราก็ไอ้เรื่องประสบภัยทั้งหลายเนี่ยเราจะรับข้อมูลจากไอ้กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของกระทรวงมหาดไทยนะครับแต่ที่มันจะมีประโยชน์กับพื้นที่จริงๆคืออย่างเรื่องของไอ้ทันตนวัตกรรมเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราได้ไปรักษาคนและขณะกันได้ไปอบรมเยาวชน
ครับ
เรื่องของฟุตบอลรักเมืองไทยของสว
ครับ
ได้ไปสัมผัสกับเยาวชนได้ไปมอบอุปกรณ์กีฬาให้มอบชุดแข่งขันให้อะไรให้
ครับ
นะครับเรื่องการเชิดชูเกียรติ
อืม
อันนี้ เราไม่สามารถที่จะมองเห็นทั้งแผ่นดินได้
ครับ
ถ้าพี่น้องประชาชนมี เห็นว่าคนไหนควรจะได้รับการเชิดชูเกียรติจากทางสวเนี่ย
อืม
แจ้งมาได้เลยครับ
ครับผมเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นนะครับที่เบอร์ทางพี่น้องประชาชนสามารถประสานนะครับถ้าเกิดว่าเห็นประชาชนตัวอย่างที่ทำความดี
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ อยากจะบอกให้กับประชาชนได้เห็นนะครับได้เป็นตัวอย่างนะครับให้ประสานมานะครับกับคณะของท่านนะครับที่เบอร์081นะครับ927
ครับ
9476นะครับเดี๋ยวจะมีเบอร์ขึ้นอยู่
แล้วขอเพิ่มเติมนะครับว่า
นะครับ ครับ
นอกจากท่านจะได้รับการเชิดชูเกียรติแล้วชุมชนข้างเคียงท่านจะได้ อย่างตามสภาพนะบางอย่างนี้ อย่างที่เราไปที่เปรง
ครับ
จังหวัดสมุทรปราการใช่ไหมครับที่ท่อก๊าซระเบิด
ครับ
เราก็ไปเชิดชูเกียรติให้ คณะครูอะไรที่เขาสามารถ ใช้ไหวพริบอพยพนักเรียนได้อย่างปลอดภัยเราก็ไปเชิดชูเกียรติเขาขนาดกันเราก็ไปมอบอุปกรณ์กีฬา
อืมครับ ครับ
มอบหน้ากาก อนามัยให้กับนักเรียนทั้งสองโรงเรียนนั่นเอง
ครับ ครับผมและนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมนะครับถ้าเกิดพี่น้องประชาชนนะครับก็สามารถประสานมากับทางคณะท่านนะครับวันนี้ทางรายการขอขอบคุณนะครับท่านพีระศักดิ์
นะครับ ครับ
พอจิตนะครับ สมาชิกวุฒิสภาและประธานกรรมการดำเนินการกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมและกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภาครับท่านครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ